ค่ะสวัสดีค่ะมาดูชิดนะคะนี่
ครับผม
ชิดคือหน้าถาแท้มันนี้
ถ้าว่าวิกฤตครับผมช่วง
อันนี้นะกิน 3 วันแล้วนะคะ
นี้ระบาดอันนี้ปลาเผานี่ก็ 3 วันแล้วนะ
ฟังนะคะค่ะว่ากิน 3 วันแล้วค่ะ
3 วันแล้วเนาะชิดเนาะ
เหลือแต่ก้างนะคะ
3 มื้อ ก้างก็ได้ดูดเอาครับดูดเอาไปต้มไหม
ใช่นี่ค่ะ เบิ้งนะคะส้มตำกับติด ถ้วยอยู่ค่ะนี่ แล้วยังนิกกี้อีกรออยู่นี่ค่ะเอาก้าง
แม็กกี้ไม่ต้องกินลูกวันนี้
รอเดี๋ยวนะแม่จะไปเอามาให้เอานี่เอาคุณพี่ถือให้ก่อนเดี๋ยวไปเอาไก่ก่อนมาให้ชิดกับไอ้
เดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่เอาให้เนอะ
นี่
ฮะ
เจ้าเนี่ยได้กินดีกว่า
เว้ยกินจนตีอิ่มเลย
นี่มันมาชิด
นี่เหรอครับ
เป็นไรขายดีอยู่บ่ช่วงนี้
ไป ไหม
<coughs>
โอ้ยขายดีอะไรเมื่อวานนี้ก็นอนหลับทั้งวัน ได้ขาย1 ตัวเมื่อวานนี้2 ตัวจ้ะ
มื้อนี้ก็วันหยุดเนาะ แม่นบ่
วันหยุด
วันหยุดก็เงียบเหงาคือเก่า
ครับพอเอ้ย
ถ้าเขาไม่สั่งทางออนไลน์ก็ไม่ได้
ถ้าขายออนไลน์ไปกับว่าขายพอ
ถ้ามี
จะชวนพ่อผู้ใหญ่ไปเปิดดวง
เปิดอยู่ไสเปิดอยู่ไสอีกล่ะ
ที่เราเปิด อ้าวเปิดอยู่ที่ต้นไม้ไงนอชิด
มันนะครับลุงปันไปตุลาด้วยครับ ครับ
เพราะว่าแม่พ่อผู้ใหญ่ก็เคยไปเปิดก็ได้เด้อ
งานบักพอ
เฮ้ย ต้นตะไคร้อ่ะ
โอ้
หลังบ้านอ่ะเราเคยได้กันอยู่
หัวบางทรายนี่บ่
นั่นแหละหลังบ้านตาวิทย์นั่นเด้อ
อืม
ตะไคร้ใหญ่ที่เป็นเลือดมา
ว่ากินปลาเนี่ย
มา
กิน หือ
อันนี้เดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่เราอันนี้ช่วงวิกฤตนะมอบเพิ่นยายคำใสเลยนี่เอาไว้มองเข้าเด้อค่ะเด้อมะขามกวน
อะไร โอ้โห
กินได้เป็นอาทิตย์
กินได้เป็นเดือน
ให้ร่ำร่ำรวยรวยอันนี้กิน3 วันแล้ว ไม่นึ่งอีกแล้วนี่กินให้มันหมดลูก อันนี้แม่ผู้ใหญ่เอาให้นะมะขาม
แม่ครับโอ้เอาดากให้กินพร้อม
เออแซ่บเดี๋ยวนี้แม่เราอันนี้นี่โตการมาแล้วนี่
กินดากปะครับ กินตูดไหมครับ
โตการมาแล้ว
เอาลงไปพูเอาลงไปพู
น้ำแข็งเรามีเด้อพ่อ
เอามานี่
นิกกี้ลงมาไหมฮะ
เป็นแบบตอนระดับที่มันต้องถึกทนครับ
ลงมาแม่ เอาลงมาเอาลงมา
กินนี่ละมันเยอะ
ต้องทน
มันโอนเขานะนะ
โอ้อร่อยนะชิดนี่โอ้ยเปิดให้แม่หน่อย อ้าว มีอันไหนมันจะกินอันใหม่แล้ว คนแก่มันกับเบาหวาน
มันกินง่ายมันกลางเลยลูกเอ้ย
ข้างผีก็เปิดมันแหมจะมาไปเปิดข้างดากมันเนาะ
นี่อ่ะ กินสักก้อน
มัน
มันกินไม่ได้อันนี้นะมันกลางเนาะ
เอาใหญ่ๆนั่น
เอาอันนี้เราเออมันกิน เอาฮะ
เอาไว้ให้คนกินดีกว่า
<laughs>
อันนี้ย่ากินแบบปีมันมีกลิ่นแบบปี
แม็กกี้เจ้ามากินปีกนะย่าจะกินเอง
เอออันนี้คนกินแบบคน
ความน่ารักของแม่ผู้ใหญ่กับนิกกี้อีกรอบนึงนะคะ เช้านี้แม่ผู้ใหญ่ให้ไก่กับนิกกี้
เอานี่เอา
เราต้องรอด
เราต้องรอดเพราะแม็กกี้
นี่แล้วครับ
เอาลูก
ตำมะฮุ่งกับเบิร์ดแล้วครับ
พ่อเขายังไม่มาค่ะ
หมดล่ะ
กิ้ง
นี่
พ่อ
ปลากับเบิร์
ลูกอัน
จิมเขายังไม่มา
ดครับผม
พ่อกลับไปเลี้ยงฉลองงานวันเกิด
พ่อก็ไม่มาแม่ผู้ใหญ่
อ๋อเหรอคะ
อืม
ก็ต้องดูแลบ้างในผู้
แม่ผู้ใหญ่ต้องดูแล
สาปีต้องถามครับสวัสดีครับ
เตะไปยืดประโยชน์อยู่
พ่อไม่อยู่ค่ะ
หมุนบ่อยจัง
ไปเล่นน้ำเนอะ
ก็ไปอาบน้ำเอง
เมื่อกี้ล่มครับ
เออ
FC
เมื่อกี้
ไปอาบ
พี่ต่อ
ล่ม
เอง
บอกว่า
หาย
ค่ะเขาไป
แม่ผู้ใหญ่
จ่อยเลย
อาบน้ำในคลองนะคะมา
ใส่เสื้อสวย
เออไปอาบน้ำแล้วเขาร้อน
แม่ผู้ใหญ่ท่านหุ่นดีค่ะใส่อะไรก็สวยค่ะ
หมดแล้วลูกหมดล่ะจะพัดนี่กินเลย
อีดีล่ะเราใส่หยังกับงามเราผู้งามค่ะเราหุ่นดีค่ะ
มันกระดุ เดี๋ยวเรากินก้างน้ำยาอีก
<laughs> กินไก่กับแม่ผู้ใหญ่
ต้องร่วมด้วยช่วยกันบ่
อันนี้
เอาให้เลยเออ
กับยายอีกนะคะ
เอาคนละ
เอาให้มัน
โอ้โห
สองดัก
กินซะ
พี่ชิดแบ่งให้ค่ะ
แม่ไปเอาออกแบบนั้นชิดจะให้แบบนั้นให้เขาไปเลย
แบ่งกันกิน
โอ้โหนะชิดโอ้
เอาไป
ไปแล้วเห็นว่าถ้าได้แล้วเขาก็ไปมันจะ
โหไปแล้วค่ะไปแล้ว
เออมันไป
เขาจะว่างวันนี้เขาจะเอาไปครับ
ไปไหนนิกกี้ไปไหนไปแอบกินที่ไหนครับ
ไปใส่เลย
ไปแล้วรถเด้อรถเด้อ
เลยนั่นแหละ
ไปกลางถนนเลยคราวนี้
หลบรถหลบรถลูก
รถเด้อนิกกี้ ญาติมูเห็นบ่
อ่ะ
แล้วมัน
3 นาที
ยังเดี๋ยวมาดูย่าคำสาย
เบิร์ดแล้วครับ
ใช่บ่ใช่
ก่อน
ขนาดนี้ก็ยังห่วงเนาะไม่ให้มันกินเนาะ
แม่นค่ะ
มาเด้อครับกินตะบังฮุง
คุณนายแอชิดกินตาบะหุงจนหมดเลยค่ะเกลี้ยงตับ
ก่อนนะคะ
เดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่จะเอามะละกอมาให้ย่าคำใสเด้อ
เดี๋ยวตก
แล้วก็มาให้กำลังใจคุณลุงนะคะ
มะละกอซื้อมาเยอะอยู่นะคะ
TC Channel ค่ะ
อันนี้นะกินกับข้าวนะคะชิดอันนี้นี่ข้าวกินของข้าวแล้วก็มองข้าวทีหลังอะ
มา ออกสเตชันด้วย เกียรติเพราะทั้ง
อืม
แซ่บแล้วอันนี้นะ
สามช่องนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะ
พ่อฟื้นนี่ก็ชอบ
ใช่ค่ะก็เลยเอามาไว้ให้นะคะ
ที่กำลังสนุกสนานกับการทานไก่
ขอบใจมากๆให้ร่ำให้รวยเด้อ
ที่เราชิดมอบให้นะคะ
ค่
กินไปกับแม่
มานี่
ะ
ผู้ใหญ่รอบนึง
เป็นไรครับ
ขอให้ครอบครัว
แล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เจ้าหวานฉ่ำเหมือนมะขามผู้ใหญ่
ก็ ด้านโน้นป้าแตนลุงพล
กินข้าวกินน้ำกัน
เอามาอีแล้วสิเอ้ย
ไม่ได้
ฮะ
มาอีแล้ว
ไม่ได้นะคะไปธุระข้างน
ไม่เลยบ่
<laughs>
อก
เบิ้ลแล้วนี่กี่เอ้ย
ไม่รู้นะคะตอนนี้
หมดแล้ว
โอ้ยนิกหมดละลูกหมดละ
อยู่หน้าบ้านของป้าคำใสป้าคำใสกำลังทานข้าวกับเบาชิดค่ะ
ยายกินหลาย
พอแล้วจะกินเยอะมันน้ำมัน
ตอนแรกนึกว่าทานกับพ่อบ้านนะคะทำไมพ่อบ้านดูหล่อๆขาวๆแม่ผู้ใหญ่มาให้กำลังใจ
ไปเลาะก่อน นี่มาอีแล้วนิกกี้
กินข้าวหรือบ่แม่
ขายของไม่ดีก็
มาอีกแล้วเบิดแล้วมาแล้ว
เห็นหน้าแม่ผู้ใหญ่กับ
จุดหุ่นนี่ละจุด
เบิดแล้วก็มาแล้วค่ะ
พ่อผู้ใหญ่เอาของมาให้กิน
ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะหันมาอีกแล้ว
รอต่อค่ะนิกกี้ก็หอมหอมค่ะ
คิดไปบ้านลุงตอนนี้กับบ้านลุงก็อยู่นี่ละ
สวัสดีค่ะ
เช้านี้นิกกี้หอมมากเลยนะคะหอมเป็นพิเศษ